หลวงพ่ออยู่กี่รูปอ่ะเนี่ยตอนนี้
ตอนนี้อยู่รูปเดียว
แล้วช่วงนี้โยมมาทำบุญเยอะไหมหลวงพ่อ
ไม่มีหรอกไม่ได้โยมไม่มา
ไม่มาโยมกลัว ว่ากับท่าน หน่อยกว่าเดิมไหม
น้อย
พ่อว่าครับ
มาครับอาจารย์
พ่อเป็นไงมั้งอ่ะ
สามอย่างจะต้องรักษาไว้ณสถานที่แห่งนี้ หนึ่งคือพระศาสนาพุทธ สองวัด สามแล้วก็พระภิกษุจะต้องอยู่ในวัดผมไม่เคยท้อแท้ในเรื่องแบบนี้เรารู้อยู่แล้วผมอยู่ในสิบกว่าพรรษาแล้ว
ครับ
ผมอยู่ด้วยใจ
หลวงพ่ออยู่กี่รูปอ่ะเนี่ยตอนนี้
ตอนนี้อยู่รูปเดียวแต่ตรงนี้แล้วยังไงมันก็ต้องอยู่ให้ได้นะนะ
แล้วช่วงนี้โยมมาทำบุญเยอะไหมครับ
ไม่มีหรอกไม่ได้โยมไม่มา
ไม่มา
ผมเจอเหตุการณ์หนักๆก็รู้อยู่แล้ว ยิงเข้ามาตั้งสองครั้งยิงเข้ามาตรงนี้สร้างระเบิดทิ้งประตูสองครั้งอยู่ไหนตายหมดไม่เหลือเพราะอนิจจาคนอื่นมาเยอะมั่งแล้วเราไม่โดนอนิจจามั่งแล้วไปเลยอยู่อย่างอย่างว่าเรามัน
อืม ใช่
เนาะ
ครับ
ใจใจใจแล้วที่นี่จิต
อยู่ในใจจริงๆ เอาวะครับหลวงพ่อครับ ว่าสบายดีนะครับเนี่ยเอามาม่าเอาแอลกอฮอล์ไหมเป็นห่วงหลวงพ่อเนี่ย
มีกาแฟมีมาม่า
ช่วงนี้อยู่รูปเดียวเหรอแล้วหลวงพ่อฉันไงอ่ะเนี่ย
ฉันก็ปลาเค็มมั่งเมื่อเช้านี้ปลาต้มอาหารมีแค่นั้นแหละ
หลวงพ่ออยู่วัดอะไรครับ
ถือว่าจ่อยร้องครับ
อยู่วัดจอยร้องมีเจอวิกฤตโควิดบ้างไหม
เจอครับก็อดสิ ภวตุสัพพมังคลังขอสัพพะมงคลจงมีแก่ท่านรักขันตุสัพพเทวตาขอเทวดาทั้งปวงจงคุ้มครองท่าน สัพพะพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวงสัพพะธรรมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวงสัพพะสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวงตถาโสถีพระวันตุเตขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ
สาธุ